สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามารู้จัก controller กันนะครับผมเรายังอยู่กันที่ Backend นั้นกันสักพักใหญ่ๆนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มจาก Start Project เลย ตอนนี้โฟลเดอร์เรามี Client กับ Server แล้วนะครับ Client เราจะยังไม่ยุ่งกับเขานะครับ ก็คือหน้าฟอร์มของเราอ่ะมาที่ Server ครับผม คลิกที่ Address Bar ด้านบนนะครับผมพิมพ์ว่า cmd เป็นการเปิด Command Prompt เป็นการเปิด Command Prompt ขึ้นมา อันนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะ start project นะครับผมก็เดี๋ยวแต่ผมจะขออนุญาตเปิด VS Code ด้วยเลยนะครับผมก็คือโค้ดเว้นวรรคจุดตามด้วย and นะครับผมก็คือตามด้วย command เราจะสามารถพิมพ์ command ที่ 2 ต่อกันได้นะครับผม npm run dev npm run dev นะครับ run dev นะครับผม ตัวนี้นะ enter ครับ อ่ะโอเค พร้อมที่จะสนุกแล้วนะครับผม controller จริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับผมแค่เป็นได้แค่ชื่อโฟลเดอร์ เราจะแยกโค้ดแยก logic ของเราเนี่ยนะครับผมฟังก์ชันตรงเนี้ยไปเขียนไว้อีกที่หนึ่งนะครับผมตรงนี้คือ root ก็จะเห็นแค่ endpoint แค่นั้นนะครับผมกับใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะมีเรื่องของ logic try catch อะไรสักนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาแยกกันก่อน สร้างโฟลเดอร์ controller new folder ตรงนี้ครับ controller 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 s อ่ะมีหลายตัวด้วยอ่ะโอเค โดยส่วนตัวผมเองนะ ผมจะชอบตั้งชื่อเดียวกับ root เลยนะครับผมชื่อไฟล์นะครับผมจะได้รู้อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็จะรู้อ้อ camping นี้ root นี้โอเค คู่กับ controller camping นะครับผมก็จัดไป .js เอาต้องอันนี้ต้องเองนะ โอเค แล้วเราก็จะสร้างฟังก์ชันธรรมดานี่แหละนะครับผมสร้างฟังก์ชันธรรมดานี่แหละนะครับผมอะไรอะนะครับ สร้างฟังก์ชันมาเลยนะครับผมเอาเราทำอะไรดีฟังก์ชัน get ก่อนเนาะ get ก่อน list นะครับผม list camping list camping ก็ได้นะครับผมโอเค arrow ฟังก์ชันธรรมดาเรานี่แหละนะครับผม arrow ฟังก์ชันธรรมดาเรานี่แหละนะครับผมเอา console log console log hello controller โอเค แต่ทีนี้ครับผม การจะ export ไปให้อีกไฟล์หนึ่งใช้งานนะครับผม export ไปให้อีกไฟล์หนึ่งใช้งานนะครับผมเราก็จะเติมลบ con ออกไปเลย เติม export ตรงนี้เลยนะครับผม export มี s ตรงนี้เลย อันนี้เป็นท่า export ของเขานะครับผมเป็นท่า export ของเขานะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูซิ ผมจะขอเอามาไว้ด้านล่าง controller ไว้ด้านล่าง Route อยู่ด้านบน เดี๋ยวด้านบนเนี่ยจะเรียกใช้ controller ของจะเรียกใช้ฟังก์ชันด้านล่าง โอเคไหมมันมีอะไรที่ยังไม่ที่มีอะไรที่ไม่เหมือนกันไหม พารามิเตอร์เดี๋ยวเราจะทำเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับผมแบบนี้เลย ก็ request กับ response รับ request กับ response เหมือนเดิม แล้วเราก็ res จุด send ลอกเลยนะครับ ลอกเลย hello controller แค่นี้เสร็จแล้วครับ นี่แหละสร้าง controller แต่เดี๋ยว logic เราจะมาอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยว logic เราจะมาอยู่ข้างในนี้ โอเคนะครับ อ้าว ไป แล้วเรียกใช้ยังไง เวลามี export นะครับผม เวลา import นะครับผม มันก็ import ได้หลายท่านะครับผม ผมจะขอคอมเมนต์ไว้ นี่คือส่วนของ controller นะครับผม ก็ const ครับผม ปีกกาไว้ก่อน ปีกกาไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชันข้างในปีกกา ไม่ใช่ export default เนาะ list camping เฮ้ย ไม่ขึ้นแนะนำด้วย ไม่ขึ้นแนะนำด้วย ผมจะแบบนี้นะ ผมจะยังไม่พิมพ์ ถ้าไม่ขึ้นแนะนำ ผมไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจนะครับผม require ก่อน จากต้องถอยหนึ่งครั้งแล้วเข้า controller แล้วก็ camping แล้วกลับมารับต้องขึ้นแล้วจังหวะนี้ list camping มาแล้วอันนี้คือ import นะครับ นี่คือ import นะครับผม ผมขอปิดฝั่งซ้ายไปนะครับ โอเค แล้วเอาไปใช้ยังไง import มาแล้วเอาไปใช้ยังไง นั่นนะสิ นี่แหละประเด็นนะครับผม ใช้ยังไง เราเห็นตรงนี้ไหมฮะ นี่คือพารามิเตอร์ตัวที่ 2 ใช่ไหมใช่ไหมครับ หรือจะเรียกอะไร argument ไหมอะไร ตัวที่ 2 เนี่ยนะครับผม ลบทิ้ง ลบทิ้งนะครับผม เอาลบให้ลบลูกน้ำไปด้วย ให้เหลือแค่ endpoint ของเรา เวลาเราจะเติมตัวต่อไปเราก็ต้องคอมมาตึ๊ด นี่ ใส่ list camping ลงมาก็เสร็จแล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว กด save ครับ ไหนยังใช้งานได้อยู่ไหม ไหนยังใช้งานได้ไหมนะครับผม method get endpoint ถูกต้องไหมนี่ endpoint method get กด send ครับ hello controller มาแล้ว นี่ก็มาแล้ว โอเคนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ send endpoint เช็คให้ดี method ดูให้ดีนะครับผมนี่เสร็จแล้วครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะไปทำตัวถัดไป นั่นก็คือ อันนี้อะไรเนี่ย read camping read camping ตัวนี้นะครับผม อย่าพยายามพิมพ์ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพิมพ์ใหม่พาพิมพ์ไปด้วยกันนะครับผมจะได้จำได้ export นะครับผมตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะครับผมใช้ชื่อว่า read camping นะครับผม arrow function ก่อน ตรงนี้คือส่วนของ code body เดี๋ยวผมจะพาทำแค่ 2 อันนี้ก่อนที่เหลือเดี๋ยวจะก๊อปนะครับ โอเคหลับกลับมารับพารามิเตอร์เราก็คือ res request กับ response นะครับผม console log ไม่ต้อง console log แล้วเนาะ res send เลย Hello read อันนี้ฟังก์ชันที่2 controller ที่ 2 เรามาแล้วนะ ก็คือฟังก์ชันธรรมดานะครับ ฟังก์ชัน arrow ฟังก์ชันเราธรรมดาเลยนะครับผม แล้วก็ export ฝั่งนี้ครับผมรับครับ รับด้านบนตรงนี้ครับ คอมมา รับตัวถัดไปก็คือ read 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 นะครับผม read นี่คืออ่านข้อมูลแค่ id เดียวนะครับ ตาม param ที่ส่งมานะครับผม อ่ะ ทีนี้ตอนเรียกใช้ก็เหมือนเดิมครับ ลบทิ้งเลย ให้เหลือแค่ endpoint ก่อนก็ได้ ให้เหลือแค่ endpoint ก่อนก็ได้ก็คือ string ตัวนี้นะครับผม คอมมาคั่นครับผมตามด้วยตัวต่อถัดฟังก์ชันของเรา read camping read camping กด save ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด Postman มาทดสอบกันครับผม คืออย่าพยายามอย่าพิมพ์ไปเยอะๆจนแบบไม่ได้ทดสอบนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ error แล้วมันจะไหวตัวไม่ทันนะครับผม บางทีเราพิมพ์ โอ้โอเค มันก็แบบเดิมนี่นะนะครับผม โอ้โหก๊อปวางพึบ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 เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็กลับมาเรียกปรากฏว่า error error ตั้งแต่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับผม ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะครับผม อ่ะ ย้อน อันนี้เดี๋ยวมันก็จะเป็นทรงเดิมๆนี่แหละ เดี๋ยวจะเพิ่งก๊อปนะครับผม เดี๋ยวมันจะต้องมีเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม อ่ะ เรากลับมาที่ตัว list camping ของเรา ฟังก์ชันแรกของเรานะครับผม ก็เอาอันนี้ออกเนาะ นี่เอา camping ตัวนี้ออก กด send ครับ hello controller ต้องมานะครับ hello controller ต้องมานะ hello controller ต้องมานะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่ะ เราจะอยู่กันที่ controller กันสักพักใหญ่ๆ ไม่พักใหญ่ๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว มันไม่เยอะหรอกครับผม ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ log ออกมาทางหน้าคอนโซลตรงนี้นะครับผม แล้วก็ hello controller ที่ res send ออกมาหน้าบ้านตรงนี้ก็คือ res send ตัวนี้ โอเคไหมครับ อ่ะ แล้วถ้าโค้ดเรา error ล่ะ สมมุติผม console log อะไรก็ที่มันไม่มีอยู่จริง ตัวแปรที่ยังไม่ได้ประกาศ รอยไถ เอางานหยาบแล้วกด save กดส่งมาครับ send อีกรอบหนึ่งฮะ โอ้โห เจ๊งแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย สาหัสสากรรจ์ สาหัสสากรรจ์นะครับผม เราจะ handle error ตรงนี้อย่างไรนะครับผม เอาไงดี ตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้นะครับผม พยายามนะครับผมเขียนโค้ดไว้ภายใน try แล้วก็ catch ตัวนี้ เมื่อกี้ผมพิมพ์ว่า try นะครับ try ก็คือพยายามไง แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ เราจะได้บล็อกเข้ามาเลย ตรงนี้ ตรง try นี่ก็คือส่วนของโค้ด body เราจะต้องพยายามเขียนภายในนี้ เขียนภายในนี้ ถ้าเขาเกิด error นะครับผมเขาก็จะวิ่งมาหา catch นะครับผมเราก็จะจัดการ handle error ของเราได้นะครับผมอ่ะเราย้ายโค้ดของเราตอนนี้เป็น logic กิ๊กก๊อกอยู่ มาไว้ในนี้ครับ ไว้ใน try ตรง catch ครับผม ตรง catch ครับ เอา console log ง่ายๆก่อน console log ง่ายๆก่อน console log error ออกมาดูก่อน อ่ะ console log error ออกมาดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกนะครับ อ่ะกดมาเลยให้เขา error อีกรอบหนึ่งให้เขา error อีกรอบหนึ่งอันนี้เซิร์ฟเวอร์ restart แล้วนะครับ หลังจากที่เรากด save กด send ครับ โอ้ย ก็ยาวเหมือนเดิมนี่รอยไถ is not defined แล้วก็อะไรไม่รู้ยาวเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ก็หมุนติ้วติ้วติ้วเลยหน้าบ้านเรา หน้าบ้านไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง res จุด send ไหมล่ะ res จุด send ไหมล่ะ server error อ้าวไหนดูซิดูซิ เอาใหม่ กดปุ๊บ server error แล้ว ก็รอยไถ is not defined อยู่นะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลยนะครับผมยาวๆ น่ากลัวมากเลย แต่หน้าบ้านได้ของแล้ว รู้แล้ว โอ้เซิร์ฟเวอร์เจ๊งแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย โอเค เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวรีโมทไปแก้ <laughs> นะครับผมอ่ะทีนี้เราสามารถ เดี๋ยว อยากให้สังเกตตรงนี้นึง เห็น status โอเคไหม มันไม่ควรจะโอเคนะครับผม ไม่ควรจะโอเคนะ นะครับผม เราสามารถส่ง status ได้อ่ะ send เราเคยส่ง JSON กันแล้วเนาะนะครับ เราเคยส่ง JSON กันแล้วเนาะนะครับผมอ่ะเราเอา JSON ก่อน อ่ะโอเค ตรงนี้ก็จะเป็น Object นะครับผม Message จะ MSG ก็ได้นะครับผม จะส่งอะไรก็เอาสักอย่างหนึ่งนะครับผม เอาให้มันตรงๆกันกับทีมงานของเรานะครับผม อ่ะ server error เอาเป็น JSON กด send ครับ จะ send ก็ send นะครับ จะใช้ send ก็ send ให้หมดนะครับผม จะ JSON ก็ JSON ให้หมดนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นเขานิยมเขาใช้ JSON นะครับผม เราจะ โอเค เดี๋ยวขอดู เราได้ Object มาแล้ว นี่ก็คือ message เวลาหน้าบ้านได้ของกลับไปก็ response จุด error จุด message อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับผม มันดีกว่ายังไงนะครับผม เราสามารถสมมุติโอ้ยวันดีคืนดีอยากจะส่งอะไรไปบอก ไปเกรียนๆสักหน่อยหรือว่าเพิ่มข้อมูลอะไรที่นอกเหนือจาก message นะครับผม ในที่นี้เดี๋ยวผมใส่แบบเกรียนๆก่อนนะ สมมุติผมแบบเอ้ยเป็นอยากจะsay hi say hi นะครับผม แล้วเราก็ใส่สู้ๆนะอ่ะสู้ๆนะ บางทีเกรียนๆไง เกรียนๆไง back end ทำงานเสร็จแล้วไงนะครับผมไปส่งงานต่อให้ front end อย่างเงี้ยนะครับผมส่งแบบเกรียนๆไปนะครับผม เราก็สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆ เพิ่มได้เรื่อยๆ เราโดยที่เราไม่ต้องแก้โค้ด ถ้าสมมุติเรา หน้าบ้านให้เรานึกถึงหน้าบ้านนะครับ ตอนเอาไปใช้นะครับผม สมมุติ เราตั้งตัวแปรหน้าบ้านนะ response จุด message แล้วเราก็ไป alert notify อะไรสวยๆแล้วนะครับผมว่าเอาวันดีคืนดี อีก endpoint หนึ่ง ส่งเป็นคำว่า msg ส่งเป็นคำว่า msg ส่งไม่เหมือนกัน ทั้งโปรเจกต์อันนี้ msg อันนี้ message อันนี้ say hi หน้าบ้านเขาเขียนว่า response จุด message แบบเต็มๆไปแล้ว มันก็ใช้ไม่ได้นะ หน้าบ้านก็ error อีกนะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องสอดคล้องกันนะครับผมข้อมูลที่ส่งออกไปจะต้องสอดคล้องกันนะครับผมเอาให้เหมือนกันนะเอาให้เหมือนกันผมขอใช้ว่า message ตรงนี้ผมยังไม่รู้จะเพิ่มอะไร ผมก็เอาเป็นแบบส่งเป็น JSON ไว้ก่อนนะครับผมเอาอีกรอบหนึ่ง200 นะครับ ทีนี้ครับผมด้านหน้า JSON ตรงนี้ครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ด้านหน้าหรอกเราสามารถ chain ได้ ผมกด cut นะครับ ส่ง status ไปได้ status code HTTP status code นะครับผมผมใส่ไปเป็น 500 ไป แล้วผมก็ตามด้วย .json มันก็จะส่งต่อกันไป ก็จะส่งต่อกันไปนะครับผมลองส่งอีกรอบหนึ่งครับ 500 มีความหมายนะครับ500 server internal server error นะครับผม แล้วก็มีข้อความไปบอกด้วยว่า server error นะครับผมทีนี้ 500 มาแต่ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู http code error มีหมายความนะครับ มีหมายความนะ เอาแบบไหนดี เอาแบบนี้ไหมอ่ะเลข100นะครับผม information code 200 เนี่ยตระกูล success ตระกูล success นะครับผม 300 เนี่ย redirect อันนี้มันคืออะไรเนาะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ 400 เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการ authent การ authent 500 เนี่ยเกี่ยวกับ server error นะครับผม server ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เอาอันไหนดีจะอธิบายง่ายๆ โอ้ คือไม่ต้องย่อยไปอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับผม ถ้าเข้มๆอ่ะก็ต้องตามนี้นะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ย ผมไม่ได้ลงลึกตรงนี้ดีกว่า ผมไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับผม ผมจะเหมารวม Server Error ผมเหมา 500 หมดนะครับผม แต่ตัว Authent เนี่ยผมอาจจะนิดนึงนะครับ อาจจะนิดนึง อาจจะย่อยลงไป 401 unauthorized Forbidden คุณบ่มีสิทธิ์เด้อคุณบ่มีสิทธิ์เด้อ404 not found หาอะไรไม่เจอนะครับผมตระกูล 200 นี่ผมไม่ได้ย่อยลงไปจนถึง 201 202 นะครับ ผมจะเหมารวม 200 นะครับผมท่านใดอยากศึกษาเพิ่มเติม HTTP code นะครับผม ผมชี้เป้าไปก่อนนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อันนี้ก็คือเสร็จละประมาณนี้ครับผม Error เอาไว้ดูก่อน เอาไว้ดูก่อน เผื่อเราทำงาน back end เผื่อเราเอาไว้ดูที่ log นะครับ โอ้ error นิดนึงนะครับผมเป็น object นะครับผมเขาจะมี dot message นะ อันนี้ผมไม่ได้เปิด document ให้ดูนะเราอันนี้เราต้องรู้เลยนะครับ เขาคือ dot message เห็นตรงนี้ยาวๆไหมฮะเบิ้ลเวอร์บางทีมันดูน่ากลัวนะครับผมกด save กด send มาอีกรอบนึงครับ เราก็จะได้แต่ message จริงๆ เราก็จะได้แต่ message จริงๆ นะครับผม โอเค ตรงนี้เดี๋ยวถ้าเราอยากจะส่ง message ไปด้วย เดี๋ยวผมจะพา handle อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือแบบนี้แหละ แต่ผมจะพาเขียนฟังก์ชัน create error render error นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเขียนบล็อกเนี้ยทุกตัวประมาณ 30 กว่า endpoint ได้นะครับผม อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเพื่อทดสอบความเข้าใจ ตรงนี้เขียนเองครับ มา read ลบทิ้งครับผม เวลาเราจะเขียน controller นะครับผม โค้ดอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าอยากแบบ play safe try catch นะครับ try catch เลือกตัวที่ 2 นี้นะ จะได้เป็นบล็อกมาเลย อ่ะโอเค ตรงนี้คือส่วนของโค้ด body นะครับ โค้ด body เอาเราอยากจะ res จุด send อันนี้มันเป็นแบบทดสอบเนาะ hello read read จัดการ error หน่อย ถ้ามี error ทำยังไงนะครับผม เราก็จะสมมุติผมไม่ console log ไม่ console log ละขี้เกียจ res จุด status ก่อน 500 นะครับผม แล้วก็ส่งเป็น JSON ออกไปนะครับผม ชื่อว่า message มี key ว่า message นะครับผม เราตั้งขึ้นมาของเราขึ้นมาเองนะ server error อ่ะไหนลองดูซิมันยังทำงานได้อยู่บ่นะครับผมทำงานได้อยู่บ่ไปที่อันนี้ส่งมายังไงเนี่ย read เนี่ย มีท่านใดลืมไหม read ก็คือเติมพารามิเตอร์นะ เติมพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับผมกด send ครับ Hello read อันนี้มันสงบสุขเกินไป ถ้าสมมุติเราใส่อะไรมั่วๆ ตรง res send อะแต่ res send มันจะ error ให้ไหมวะเอาลองดูครับลองดูจะได้รู้ โอ้ server error แล้ว server error แล้วไหนมัน error อะไรอ่ะอ๋อไม่ได้ console log ไว้ดูนะครับไม่ได้ console log เอาไว้ดูนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มตรงนี้นะได้ไหมได้หมดแหละใช้เป็นอะไรดี บวกแต่ผมไม่เอาแค่ console log ดูดีกว่า เอาแค่ console log ดูดีกว่านะครับผม จริงๆมันไม่ต้องย่อยไปขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ dot message จำได้ไหม แน่ไหนลองดูสิ อะไรเนี่ย เออ โอ้โห sdfoi is not defined เอาไว้ดูก็รู้เรื่องแล้ว โอเคนะครับ เวลาเราเห็น error อันนี้ log ดูก็สำคัญนะ บางทีมัน server error แล้วมัน error อะไรอะนะครับผม เพราะเดี๋ยวโค้ดจริงๆมันจะยาวกว่านี้ ยาวกว่านี้นะครับผม อ่ะ งั้นเพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับผมทำที่เหลือครับ create อันนี้คือตระกูล get นะครับผมตระกูล get อ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้ดูนิดนึง นี่คือตระกูล get 2 ตัวเราไปแล้วนะ ต่อไปคือ create ก็คือ method post update method put แล้วก็ delete อีก 3 ตัวครับผม มาสร้างไปด้วยกัน โดยที่ไม่ดูโค้ดเก่า โดยที่ไม่ดูโค้ดเก่า <laughs> ก็ export นะครับผมตามด้วยชื่อฟังก์ชันของเรา มาเอา create ก่อน create camping นะครับผม arrow function พยายามเขียนใน try ใน catch นะครับผม ตรงนี้คือส่วนของ เอ้ย นี่คือส่วนของ code body นะครับผมกลับมารับพารามิเตอร์ก่อน request response request response นะครับผมอ้าวสำหรับ controller นี้ให้ res จุด send hello create เมื่อเกิด error โอ้ย ขอดูสักหน่อยเถอะมัน error อะไร ขอดูสักหน่อย Error message ออกมาดูหน่อยแต่หน้าบ้านก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับผมไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขาเขา error ก็ res จุด status ไปบอกสักหน่อยเว้ย ฉันบ่ไหวแล้ว500เว้ย500เลยอ้าวแล้วก็ JSON ไปบอกหน่อย message server error เบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งพิมพ์แบบนี้ ทั้งที่เป็นข้อความเดิมๆ ข้อความเดิมๆ แต่ผมยังไม่พาเราทำในไวๆนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันที นั่นคือ middleware นะครับผม ผมจะพาให้เราดูแบบง่ายๆ แบบนี้ก่อนตรงไปตรงมานะครับ middleware เราต้องรู้จักจากแบบง่ายๆก่อนนะครับผม อ่ะโอเค แล้วทำงานได้อยู่บ่เนี่ยทำงานได้ไหม ถ้าของท่านใดทำงานได้ถือว่าเซียนนะ ถ้าท่านใดกดเปลี่ยนตรงนี้เป็นโพสเนี่ย เอาตัวนี้เอาออก Hello post camping ทำงานได้นี่ อันเก่า อันนี้อันเก่า เรายังไม่ได้ไปเปลี่ยน เห็นไหมฮะ เรายังไม่ได้ไปเอาฟังก์ชันที่เราสร้างเนี่ยไปแทรกตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปพิมพ์อีก 2 อันที่เหลือครับ ไปใช้ก่อน ไปใช้ก่อนนะครับผม ด้านบนครับ ด้านบน import เข้ามาครับ create camping ผมกดจัด format นะครับเขาตกลงมา เออ ก็ดูง่ายดี อ่ะมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรงนี้ครับ ลบให้เหลือแต่ endpoint พอ ให้เหลือแค่นี้ก่อน ให้เหลือแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เติมครับ create camping test ครับผม อ่ะ hello create มาละ hello create มาละ โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ถ้าพวกคอมเมนต์มันลกเกะกะ จริงๆ มันก็โค้ดหน้านี้ไม่ยาวเลยนะครับผมจะมีอยู่แค่ 5-6 บรรทัดตรง endpoint เพราะมันจะมีแค่นี้แหละนะครับผม endpoint อาจจะดู <laughs> คอมเมนต์อาจจะดูทำให้ดูเยอะนะครับเหลืออีก 2 อัน เหลืออีก 2 อัน อัปเดตกับ delete อ่ะเดี๋ยวเราไปสร้างทีเดียวเลย 2 อัน เราเริ่มแบบเซียนแล้วไง อ่ะ ลองห้ามดูอันเก่า ห้ามดูอันเก่า export เมื่อกี้เขียนไปใช่ไหม update camping request กับ response arrow function try กับ catch res res จุด send hello update เดี๋ยวผมรอนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์เสร็จผมรอนะครับเล console log ไปดูด้วย เดี๋ยวไม่รู้ เดี๋ยวไม่รู้นะครับผม error เขาจะมี key message อยู่นะครับผมอ้าวแล้วก็ res จุด status ก่อน status ก่อน500 แล้วก็ส่ง JSON ออกไป message เท่ากับ server error เสร็จครับผม ถ้าทำจริงๆก็ก๊อปมาอีกอันนึงก็เสร็จแล้ว <laughs> ลองพยายามพิมพ์เองนะครับ เราจะจำได้นะครับ เราจะจำได้นะครับผม ผมรอตรงนี้นะ ผมรอตรงนี้ ผมดีดขิมรอ ดีดขิมรอ ว่างเกินนะครับผม ว่างเกินนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้ว มันก็หมดแล้วนะครับผม อ่ะ ต่อไปอีกรอบหนึ่งผมจะไปช้าๆลง delete camping รับ request กับ response arrow function เขียนใน try ใน catch ตรงนี้คือ res จุด send แล้วก็ hello delete console log ไอ้ตรงนี้เอาดูหน่อยสิ มันจะได้อยู่บ่ error จุด message แล้วก็ res จุด status 500 ออกไป ส่งเป็น JSON ออกไปด้วย message จุด server error เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ผมดื่มน้ำรอนะครับผมดื่มน้ำรอแล้วเราไปเรียกใช้กันก็จบแล้วครับ EP นี้ครับ เป็นไงครับ ยากไหม มันยากอยู่บ่นะครับ มันยากอยู่บ่ controller เป็นได้แค่ชื่อโฟลเดอร์ เนี่ย controller คือชื่อโฟลเดอร์ เป็นได้แค่นี้แหละ middleware ก็เหมือนกัน โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ที่ routed ของเรา import เข้ามาเลย up พิมพ์แค่ up ก็มาแล้วมั้งเนี่ย d จบนะครับผม โอเคนะครับผม ปึ๊บเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ก็เอามาแทนเลย ตัว put คืออัปเดตใช่ไหมครับ ตัวนี้คือ delete อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน เรียบร้อย Create ได้ทดสอบอย่าง create ทดสอบไปแล้ว ต่อไปอัปเดต method put method put คุณต้องส่ง ID มาด้วยนี่ คุณต้องส่ง ID มาด้วยนี่ ฉันจะแก้ไข ID ที่ 5 กด send สิ hello update โอเคเปลี่ยนเป็น method delete กด send ครับ hello delete จบแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับใน EP นี้ สาหัสไหม ได้นะ มันง่าย มันเป็น JavaScript เบื้องต้นของเราเลยนะครับผม Back end น่ะง่ายมากๆนะครับผม แล้วก็คือตั้งแต่ผมเรียนเขียนแรกๆเนี่ย กี่ปีแล้วนะเนี่ยตั้งหลายปีนะ 4-5 ปีแล้ว ก็ยังเขียนเหมือนเดิมเลยนะ มีแต่หน้าบ้านนะครับที่เปลี่ยนไป สักพัก 2-3 เดือนเวอร์ชันใหม่ออกมาแล้ว ไม่อันนี้อัปเดตก็อีก library นี้อัปเดตก็ต้องเขียนแบบใหม่นะครับผมซึ่งเราจะต้องตามอยู่ตลอด เราจะต้องตามอยู่ตลอดแต่ back end นิ่งเปี้ยเนี่ยครับผม <laughs> เขียนเหมือนเดิมเนี่ยผมเลยเขียนผมไม่ต้องดูอะไรเลยนะผมนั่งเขียนได้เลยเนี่ยสดๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างสาหัสสากรรจ์มีท่านใดที่รอดชีวิตมาถึง EP นี้บ้างคอมเมนต์แค่จุดแล้วส่งความคิดเห็นนะครับผมไม่ได้ต้องการอะไรจากทุกท่านเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมฝากกดลิเกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาด้วยสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ